ครับปิดท้ายทีวี 360 องศาติดตามความเคลื่อนไหวการอนุรักษ์พลังงาน ไปดูผู้ประกอบการไทยผลักดันเรื่องนี้ในกลุ่ม AEC อย่างไรครับ
Ecolight Technology เทรนด์ใหม่รักพลังงานรักโลก ถือเป็นแนวคิดการประหยัดพลังงานที่ผู้ประกอบการธุรกิจหลอด LED ของไทย ต้องการให้อุตสาหกรรมในกลุ่ม AEC หันมาใช้ในการพัฒนาธุรกิจเพื่อความยั่งยืน
So this is a good idea, can really save, conserve energy, so obviously less bill for the consumers. Second, it's environmental friendly because it's mercury free.
จากเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ประกอบการที่ฟิลิปปินส์เมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาทำให้เห็นว่านวัตกรรมประหยัดพลังงานแสงสว่าง ช่วยลดต้นทุนการผลิต ประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย และรักษาสิ่งแวดล้อม วีรพลเชื้อบุญมีถ่ายภาพ วรรณพรและประเสริฐพันธ์ทีวี 360 องศา รายงาน
การประหยัดพลังงานเราก็ช่วยโลกและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมากทีเดียวนะครับ เพราะนี่คือทีวี 360 องศาสวัสดีครับ